ท่อนฮุกของเพลงฮิตอัดเอาไว้เปิดในไลฟ์สดได้นะครับด้วย sound card bonkyo Dj20 ทำยังไง ตามผมไปดูกันเลยครับ
เลือกเพลงนี้นะครับ
รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
วิธีการอัดนะครับเริ่มต้นจากการปรับ volume ของมอนิเตอร์ให้ลดระดับความดังลงมาเพื่อป้องกันเสียงดังเกินไปตอนที่เราฟังครับ เพราะว่าเราจะต้องเร่งเสียงดนตรีให้มีความดังสูงขึ้นเท่ากับเอฟเฟกต์ตัวอื่นอีก แปด ตัวครับ เสร็จแล้วกดปุ่มสีส้ม Record Switch ตัวนี้นะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการบันทึก กดเปิดเพลงท่อนฮุกที่เราต้องการครับ กดปุ่ม A เพื่อทำการบันทึก ขณะบันทึกไฟจะกระพริบอยู่นะครับ เราก็ฟังไปเรื่อยๆจนครบเวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับ พอครบกำหนดเวลาแล้วไฟจะหยุดกระพริบเองนะครับ หลังจากนั้นเรามากดทดสอบฟังดูเลยครับ ทำแบบนี้วิธีการเหมือนกันทั้ง A B C แปด เสียงเอฟเฟกต์และอีก สาม เพลงที่บันทึกได้ด้วย sound card Dj20 จาก bonkyo ถูกใจฟังก์ชันดีๆแบบนี้กดสั่งในตะกร้าเหลืองได้เลยครับ